ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกันมีกันอีกแล้ว วันนี้เมียวก็จะมา reaction กันเหมือนเดิม และและคนที่เมียหยกจะมา react นั่นก็คือ PPKrit นั่นเองจ้า ใช่แล้วทุกคนคือ PPKrit ก็คือ comeback แล้วนะจ๊ะ กับเพลงที่มีชื่อว่า I do it how you like it เออ ฉันจะทำมันนะ ในแบบที่คุณคือชอบอะในแบบที่คุณอยากได้อะเออ ประมาณนั้นอะคือแบบเลิศนะ ชื่อเพลงก็ สื่อความแซ่บสื่อความเปรี้ยวนะฉันจะทำมัน ฉันจะลงมือทำมัน เอาแบบแบบ how you like it เลยอะแบบแบบที่แกชอบอะแบบที่แกชอบมันอะฉันก็จะทำแบบมันนั่นแหละ เออ แค่ชื่อเพลงก็แบบแซ่บแล้วปะเออ แล้วดูพีพีเองอะโอ้แซ่บอะทุกคน คือแบบ ตื่นเต้นมากก็แบบ คือเห็นผ่านๆเห็นแบบแบบว่าแบบ แซ่บเปรี้ยวอยู่นะ เห็นสับเห็นผ่านๆอ่ะเออ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า เอ็ม วี เพลง I Do It How You Like It ของ PPKrit จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ จะแซ่บเปรี้ยวเยี่ยวราดขนาดไหน ไปชมกันเลยจ้าหนึ่งสองสาม เปิดมา มีความแห้งแล้งเบาๆ เนี่ย แค่นี้ก็คือรับรู้ถึงความแซ่บอ่ะ นิดเดียวก็เถอะ อ่าได้พี่อเล็กซ์เทียเรนมาเป็นอ่าพระเอก เอ็ม วี เออ อุ้ยนุ่มออกอุ้ยเซนเซอร์ โอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ เอา พี่อเล็กซ์หาย อ๋อพี่อเล็กซ์ออกมาจากโปสเตอร์ โอ้ โอ้โห โคตรเท่เซตเมื่อกี้อะ โอ้แซ่บ โอ้โหวันนี้เท่โอ้โห นี่ความแบบเดินผ่านให้ผู้ชายเหลียวหลังมอง โอ้ ว้าวเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ โอ้ อุ้ย พี่พี่ถอดเสื้ออะไรอ่ะโอ้ แทบไม่ได้ฟังเพลงอะไรตอนเนี้ยโอ้มีคำต้องอ้า โอ้ โอ้ มันแซ่บ เออ ความกว้างเหลียวหลัง โอ้ my gosh บิวกินกับหมัดปะเนี่ย เอา หาย เอาอย่างวันนี้ โอ้ ความแบบ เหงาหงอย โอ้ งานผิวก็มาโอ้ชุดแซ่บแซ่บแซ่บอ่ะแซ่บมาก โอ้ โอ้ เออ inner เป็นพีเบานะแต่รับรู้ถึงความแซ่บความเปรี้ยวมากเลยอะ เออ โอ้ มีฉากสายฝนด้วยใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นไหมแบบโอ้ โอ้เป็นสตาร์เมื่อกี้ไหมเธอ อุ้ย เมื่อกี้มีอย่างนี้ด้วยปะ เอา ไม่ใช่ความฝันหรอกหรอ รอยยิ้มแห่งผู้ชนะ ฉันชนะ ไม่ต้องมีมันหรอก ไวนิลน่ะให้ฉัน เอ้ย แก มันเปรี้ยวมันแซ่บมันเยี่ยวมันตาคือแบบ สรรหาคำทุกอย่างมาแบบ อธิบาย เอ็ม วี การแต่งตัว inner ของ PP Krit บอได้เลย คือแบบ อืม โอ้มันโอ้อะทุกคนเนอะ คือแบบ inner ในการแสดงคือเบานะแบบไม่ได้ขยับตัวอะไรมากนะแต่แบบ แต่แบบฉันคือแบบรับรู้ได้ถึงความแบบพีพีท่องในใจตัวเองว่าแบบ ฉันคือนางพญา ฉันคือนางพญามองฉันสิอะไรประมาณเนี้ยแล้วจริตการมองเหลียวเหลียวเหลียวเขาเรียกอะไรจริตกว้างเลียวหลังของพีพีคือ ที่หนึ่งแซ่บ โอ้ ก็คือแบบฉันแทบไม่ได้แทบไม่ได้ฟังเพลงเลยว่าแบบเพลงคือเนื้ออะไรก็คือพีพีคือแย่งซีนเนื้อเพลงสุดแย่งพินแย่งซีนเพลงสุดคือมันแบบ พีพีคือ inner ดีมากคือแบบขอโทษทุกคนเลยนะที่ไม่ได้ฟังเพลงเลยต้องไปต้องกลับไปฟังอีกครั้งต้องฟังไปก็ต้องกลับไปฟังอีกรอบนึงแน่ๆเลยเพลงอะแต่ว่าช่วงแรกๆที่เปิดมาคือมันยังไม่มีฉากแซ่บๆใช่ปะก็คือโอก็รับรู้ได้ถึงเนื้อเสียงพีพีว่าเนื้อเสียงพีพีคือ เป็นคนเนื้อเสียงดีมากก็คือแบบมีกับ การใช้ลมแบบเนื้อเสียงเอยอะไรเงี้ยเทคนิคการร้องคือพีพีก็ถือว่าดีเลยอะเทคนิคการร้องพีพีคือแล้วแบบมันละมุนอะเสียงพีพีมันละมุนคือแบบ มันอบอุ่นฟังแล้วอบอุ่นอะเออใช่ฟังแล้วอบอุ่นแล้วคือแบบพอหลังจากที่แบบเป็นฉากที่แบบแซ่บเปรี้ยวเยี่ยวราดถอดทรงถอดเสื้ออะไรคือกูไม่ได้ฟังเพลงเลยจ้าดูแต่พีพีจ้าดูแต่ความแซ่บพีพีฟังความแบบเดินผ่านผู้ให้ผู้เหลียวหลังมองโอ้ที่หนึ่งโอ้ คือแบบ โอเคเอเนจีเอเนจีล้นมาก โอเคก็จบไปแล้วการ reaction เนาะก็เราก็พูดไปหมดแล้วเนาะเออก็ยังไงก็ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องยกเมียเมียยกเป็นกำลังใจกับเมียยกในการทำช่องทำคลิปไปด้วยนะคะเออแล้วก็แบบคลิปล่าสุดคลิปของอ่าพี่ก้อยพี่ดีมพี่นัตตี้ใช่ไหมเพลงอ่าอ่าเพลงอะไรเล่นกันไหมอะทุกคนคือแบบยอดวิวก็คือถึง สองพัน แล้วคือแบบ <laughs> คือมันดีใจมากเลยเว้ยคือแบบไม่กล้าไม่ไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าแบบ คือมันจะถึงหลักพันนะคือแค่หลักร้อยเราก็ดีใจแล้วว่าคือแบบตอนนี้มาถึงหลักพันก็ขอบคุณทุกคนที่มาดู มาดูการ reaction แบบบ้าๆบอๆของเมียวหยกนะก็เป็นกำลังใจกับเมียวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายเป็นกำลังใจกับพีพีกฤษฏ์ด้วยนะสำหรับเพลง I Do It I Do It How You Like It เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย